มื้อนี้คุณยายได้กินข้าวกับส้มตำค่ะ เมนูโปรด เมนูกินได้ทุกมื้อ ส้มตำกับผักมะระ แซ่บบ่ยายส้มตำ
แซ่บแซ่บ มันบ่ได้กินแต่มื้อวาน
<laughs> มื้อวานบ่ได้ตำให้กิน บ่ได้กินสองมื้อแล้วแม่นบ่ สองมื้อแล้วบ่ได้ตำบักหุ่งให้กิน ลูกบ่อยู่ <laughs> ติดภารกิจก็เลย <laughs> บ่ได้ตำบักหุ่งให้กิน มื้อนี้มาตำบักหุ่งให้กินแหน่ว่า แซ่บแฮงเสียแล้วบาด ปกติแล้วสิกินเช้า แล้วก็เที่ยง แล้วก็แลง ตำบักหุ่งนี่กินได้ซุมื้อซุมื้อ แซ่บซุมื้อ ตำยามใดก็แซ่บยามนั้น แม่นบ่ยาย
ของมักซั่น
ของมัก กินตำบักหุ่งอย่างเดียวก็แล้วเด้คุณยาย ก็อิ่ม บ่ต้องหาแนวอื่น
เริ่มหันมาแล้วครับ
ตำบักหุ่งกับผักมะระ ผักมะระมันสิขม มีเสียงแทรกซ้อนแหน่จักหน่อย มื้อนี้เป็น มีการก่อสร้างอยู่ข้างๆ ก่อสร้างบ้าน กินผักเป็นตาแซ่บ
แซ่บอยู่เนาะ
ม่วนผัก แซ่บแล้วเนาะ บ่ได้กินหลายมื้อแล้วเนาะ <laughs> กินอย่างเดียวตำบักหุ่ง กินยามใดก็แซ่บยามนั้น ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ